สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ background แบบไล่เฉดสีสวยๆกันนะครับในภาษา Swift นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องไปหาว่าเราจะใช้ background สีอะไรบ้างนะครับ ผมก็มีเว็บแนะนำนะเป็นเว็บชื่อว่าเว็บดิจิตอลนะครับ Synopsis ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แล้วเราก็เลือกสีที่เราต้องการนะครับ ว่าจะเอาสีอะไร Sexy Blue Purple Love Piglet เลือกสีที่เราชอบนะครับ ผมเอาเป็นสี โอเค สีนี้แล้วกันนะครับ Pinky นะครับ ก็เราจะใช้คู่กับอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ก็คือ uicolor.io เราจะเอาค่าสีที่เป็นค่าตรงนี้นะครับ มา convert เป็นคำสั่งที่จะเปลี่ยนสีใน Swift นะครับแต่เราจะเอาสีแรกมาเลย สีแรกก็คือสีตัวนี้นะครับ โค้ดสีแรก มาวางไว้ที่ ก็จะได้สีนี้มา มาดูแล้วเราเขียนภาษาอะไรนะครับ ในนี้ในเว็บนี้ก็จะมี Swift Objective C แล้วก็เป็น Xamarin นะครับ เป็น C Sharp ตรงนี้ ผมใช้ภาษา Swift ผมก็ copy ตรงนี้มา เมื่อเราได้สีแรกมาแล้ว แล้วก็มาที่ Xcode นะครับทำการ new project ขึ้นมานะครับ เปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะสร้างวิวกันก่อนนะครับ ก็มาเลือกที่ตรงนี้เป็น UI view ก็ลากมาไว้ก็จะได้วิวอย่างนี้มานะครับ ก็มาเป็น set constraint ให้มันเป็น0นะครับ0ทั้งหมดเลย ให้มันชิดขอบบนขอบล่าง โอเคหมดแล้ว ก็จะกด Ctrl ค้างนะครับ แล้วกดเมาส์ค้างลากแล้วมาวางก็ตั้งชื่อเป็น bg view โอเคเราจะได้วิวมาแล้ว ทีนี้เราจะมาสร้างสีนะครับ โดยการทำ gradient นะครับ หรือไล่สีแบบนี้จะต้องมีด้วยกัน 2 สีนะครับ ก็คือสีเริ่มต้นกับสีสุดท้ายนะครับ เราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมา 2 ตัว เป็น let color นะครับ color ก็จะเป็น top แล้วกันเท่ากับ UI color ให้ทำการ copy ตัวนี้มานะครับ สีแรกมาก่อน ขอปิดนี้ไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดไปเลยเลย ก็เอาตัวนี้มาวาง .cg color อย่าลืมใส่ cg นะครับ ตัวสีที่ 2 ก็จะเป็น color bottom นะครับ แล้วก็จะไปเอาสีที่ 2 มาจากเว็บนี้ สีที่ 2 ก็คือสีตรงนี้ เป็น F7 BB 97 copy มาวางที่ UI color ตรงนี้ แล้วก็จะได้สีออกโทนเหลืองๆมาก็ copy มา แล้วก็เอามาวาง cg cg color นะครับ ต่อไปเราจะสร้างตัวแปรอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสร้าง object นะครับ เป็น gradient แล้วกัน i e gradient ที่เป็น layer ของ gradient นะครับ อ้างอิงไปถึง ca gradient layer ตัวนี้ เราจะเรียกใช้ตัวนี้ ไปก็เป็น gradient frame เท่ากับ view ตรงนี้นะครับ view ของเราก็คือ bg แล้ว bg view dot bounce ก็ gradient dot color color มี s นะครับ ตรงนี้โอเคค่าข้างในก็จะเป็น array นะครับ เป็น color top ตัวแรก ตัวที่ 2 ก็เป็น color bottom โอเค จากที่เราได้มาแล้วเราก็จะเอาใส่ background นะครับ เอาใส่ view ของเราก็เป็น self bg view dot layer dot insert sub layer ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เอาค่า gradient มาใส่ แล้วก็เริ่มต้นที่ตำแหน่งที่0นะโค้ดจะมีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองรันกันดู โอเค เราก็จะได้ background ที่เป็น gradient สีที่เราอยากได้นะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแนวนอนนะครับ แต่พอมาใส่ตรงนี้จะเป็นแนวตั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการทำ gradient background แบบง่ายๆนะครับสำหรับภาษา Swift ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ